สวัสดีครับวันนี้ครับเราก็จะมาสปอยซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่าดาบพิฆาตกลางหิมะ เมื่อมาถึงบูตึงแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้พบกับนักพจน์หวังชงหลงและก็หงสีเซียงที่รออยู่แต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็กลับวิ่งไปชกหงลี่เซียงเพราะว่าในอดีตพี่สาวคนโตของสีเฟิงเหนียนนั้นชอบหงลี่เซียงแต่ว่าหงลี่เซียงก็ได้ปฏิเสธแล้วก็บอกไปว่าถ้าไม่ได้เป็นหนึ่งในใต้ล่าตัวเขาก็จะไม่ลงจากเขาและนี่ก็คือเหตุผลที่สีเฟิงเหนียนนั้นได้ชกหงสีเซียงเมื่อสีเฟิงเหนียนได้พบน้องชายเขาแล้วก็พบว่าน้องชายนั้นจะปกติดีอยู่แล้วก็ยังไม่ถูกชำระกระดูกสีเฟิงเหนียนต้องการพาหวงม่านเอ๋อกลับบ้านแต่ว่าหวงม่านเอ๋อก็ปฏิเสธแล้วก็บอกไปว่าตัวเขาน่าจะอยู่ที่นี่และจากนั้นนักพจน์หวังก็พาหวงม่านเอ๋อนั้นไปฝากไว้กับหวังเซียวผิงที่เป็นมือกระบี่อันดับหนึ่งของบูตึงตัดมาที่สีเฟิงเหนียนหงสีเซียงได้จัดหาที่พักให้กับสีเฟิงเหนียนและหงสีเซียงก็บอกกับสีเฟิงเหนียนไปว่าทำไมสีเฟิงเหนียนไม่ยอมหลีกทางให้กับน้องชายเรื่องน่าจะได้จบแต่สีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าถ้าตัวเขายอมหลีกทางคนที่หาประโยชน์จากหวงม่านเอ๋อก็ต้องเอาชีวิตหวงม่านเอ๋อเข้าทุกวันเพราะว่าหวงม่านเอ๋อนั้นเป็นคนไร้เดียงสาแล้วก็ตื้นเขินเกินไปหงสีเซียงก็เลยบอกว่างั้นก็มีทางเลือกไปสองทางก็คือให้หวงม่านเอ๋อนั้นไปอยู่ที่อื่นหรือไม่ก็สังหารคนที่หนุนหลังหวงม่านเอ๋อให้หมดสิ้นสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่ายังไงตัวเขาก็คงต้องเลือกสักทางแล้วจากนั้นเจียงหนีก็ได้แบกข้าวของมาให้กับสีเฟิงเหนียนและคนที่ส่งเจียงหนีมาก็คือสีเซียวส่วนเหล่าขุยเมื่อเห็นว่าเจียงหนีนั้นมาอยู่ที่นี่ตัวเขาก็เลยไปหาที่อยู่ใหม่แล้วก็บอกสีเฟิงเหนียนไปว่าถ้ามีเรื่องอะไรก็ให้ตะโกนเรียกเอาแล้วกันและเมื่อตกกลางคืนหลังจากที่เจียงหนีได้จัดที่นอนให้กับสีเฟิงเหนียนแล้วนางก็ได้ไปพิงผนังแล้วก็หลับไปส่วนสีเฟิงเหนียนเมื่อเห็นว่าร่างกายของนางนั้นโอนเอ็นไปมาสีเฟิงเหนียนก็เลยเอาดาบไปค้ำเอาไว้แล้วจากนั้นในช่วงเช้าในระหว่างที่เจียงหนีนั้นแปรงฟันอยู่นางก็ได้สังเกตเห็นว่าดินที่นี่นั้นเหมาะแก่การเพาะปลูกเจียงหนีก็เลยให้หงสีเซียงนั้นช่วยนางขนผักเพื่อเอามาปลูกและผักที่ไปขนมาก็คือผักที่คนในสำนักบูตึงนั้นปลูกไว้นั่นเองส่วนสีเฟิงเหนียนก็ได้ไปพบกับน้องชายของเขาแล้วก็บอกไปว่าถ้าได้อยู่ที่นี่เป็นนานๆก็คงเป็นเรื่องดีเพราะว่าไม่ต้องวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องภายนอกแต่ว่าที่นี่มันก็น่าเบื่อเพราะว่าอาหารการกินนั้นมีแต่ผักแล้วจากนั้นน้องชายก็พาสีเฟิงเหนียนไปยังที่พักของเขานั่นคือป่าไผ่ม่วงและเมื่อสีเฟิงเหนียนเดินเข้าไปเขาก็ถูกพลังบางอย่างกระแทกจนได้สลบไปแต่เมื่อตื่นขึ้นมาแล้วสีเฟิงเหนียนก็พบว่าหวงม่านเอ๋อนั้นนั่งรออยู่พร้อมกับไก่ย่างที่อยู่ในมือสีเฟิงเหนียนได้ถามน้องชายไปว่าตัวเขานั้นเป็นอะไร น้องชายของเขาหวงม่านเอ๋อก็เลยบอกไปว่าสีเฟิงเหนียนนั้นถูกพลังของหวังเสี่ยผิงกระแทกจนได้สลบไปและหวังเสี่ยผิงก็คือมือกระบี่อันดับหนึ่งของบูตึงแล้วจากนั้นหวงม่านเอ๋อก็ได้เอาไก่ย่างให้กับสีเฟิงเหนียนสีเฟิงเหนียนก็เลยถามว่าไปเอามาจากไหนหวงม่านเอ๋อก็เลยบอกว่าเขานั้นไปจับมาแล้วก็เอาไฟย่างเพราะว่าสีเฟิงเหนียนนั้นอยากกินแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามไปว่าหวงม่านเอ๋อนั้นรู้หรือไม่ว่าทำไมตัวเขาถึงได้ถูกส่งมาที่นี่หวงม่านเอ๋อก็เลยบอกไปว่าตัวเขานั้นรู้ดีว่าสีเซียวต้องการทำลายพลังของเขาและถ้าตัวเขาไม่มีพลังสีเฟิงเหนียนก็จะได้ไม่ยุ่งยากและก็เดือดร้อนสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าทำไมหวงม่านเอ๋อถึงได้โง่แบบนี้หวงม่านเอ๋อก็เลยบอกว่าตัวเขาโง่นั้นไม่เป็นไรขอให้สีเฟิงเหนียนฉลาดก็เป็นพอแล้วจากนั้นเราขุยก็มาบอกสีเฟิงเหนียนว่าตอนนี้คนของสำนักหลงหูได้มาแล้วและพวกเขาก็ต้องการตัวของหวงม่านเอ๋อเมื่อมาถึงที่พักแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้พบกับนักพจน์เจ้าสีถวนแห่งหลงหูสีเฟิงเหนียนก็เลยเชิญนักพจน์เข้าไปในกระท่อมเพื่อดื่มชาและนั่งคุยกันแต่ที่จริงแล้วสีเฟิงเหนียนต้องการให้เราขุยนั้นลอบทำลายนักพจน์เจ้าแล้วก็ใช้นักพจน์เจ้าเพื่อข่มขู่คนที่อยู่ภายนอกแต่ไม่ว่าเราขุยนั้นจะลอบทำร้ายยังไงก็ไม่สามารถจัดการนักพจน์เจ้าได้และเมื่อได้ปะมือกันนักพจน์เจ้าก็บอกไปว่าตัวเขานั้นเป็นคนที่เราหวงได้ส่งตัวมาทางด้านของสื่อเซียวเฉินจือเป้าได้นำรายชื่อแม่ทัพนายกองที่สนับสนุนน้องชายของสื่อเฟิงเหนียนมาให้ดูสีเซียวก็เลยถามเฉินจือเป้าไปว่าไม่จับเหรอเฉินจือเป้าก็เลยบอกไปว่าคนพวกนี้ก็เป็นแค่เหยื่อที่เหมือนกับนิ่งเอ๋อเหมยเมื่อใช้แล้วก็จะถูกโยนทิ้งไปส่วนคนที่อยู่เบื้องหลังก็แอบซ่อนไว้ได้อย่างแนบเนียนสีเซียวก็ได้ถามไปว่าแล้วสีเฟิงเหนียนเป็นยังไงบ้างเฉินจือเป้าก็ได้บอกไปว่าตอนนี้สีเฟิงเหนียนนั้นยังไม่ยอมลงจากเขาส่วนราชวงศ์ก็รอจับพิรุธของสีเหลียงอยู่สีเซียวก็เลยบอกไปว่าเดี๋ยวอีกหน่อยสีเฟิงเหนียนก็จะรู้เองเฉินจือเป้าก็เลยบอกไปว่าถ้าสีเซียวยกไปเหลียงให้กับสีเฟิงเหนียนราชวงศ์ก็จะหาข้ออ้างเพื่อทำลายสีเหลียงแต่ถ้าสีเซียวยกสีเหลียงให้กับหวงม่านเอ๋อทุกอย่างก็จะลงตัวสีเซียวก็เลยบอกไปว่าหวงม่านเอ๋อนั้นตื้นเขินเกินไปและเล่ห์เหลี่ยมก็ไม่ทันราชวงศ์ตัดมาที่สีเฟิงเหนียนนักพจน์เจ้าได้บอกเหตุผลไปว่าที่ตัวเขามารับหวงม่านเอ๋อในครั้งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าเราหวงได้ขอร้องให้เขาพาหวงม่านเอ๋อไปที่เขาหลงหูเพราะว่าหลงหูนั้นคือสำนักที่เป็นอันดับหนึ่งของแผ่นดินและก็สามารถคุ้มครองน้องชายของสีเฟิงเหนียนได้และอีกหนึ่งเหตุผลนั่นก็คือนักพจน์เจ้าต้องการรับหวงม่านเอ๋อเป็นลูกศิษย์เพราะว่าแกนกระดูกของหวงม่านเอ๋อนั้นทรงพลังแต่กำเนิดและที่สำคัญนักพจน์เจ้าก็ไม่มีลูกศิษย์เพราะว่าวิชาของเขานั้นเป็นวิชาเฉพาะที่หาคนฝึกได้ยากในตอนนี้สีเฟิงเหนียนก็ยังไม่เชื่อว่าสำนักหลงอู นั้นจะขัดราชโองการของราชวงศ์ได้นักพจน์เจ้าก็เลยบอกว่าเขาจะบอกความลับนี้ให้กับสีเฟิงเหนียนได้รู้คนเดียวเท่านั้นเมื่อเหล่าขุยและเจียงหนีได้ออกไปแล้วนักพจน์เจ้าก็ได้เล่าให้ฟังว่าเจ้าของสำนักหลงหูที่แท้จริงก็คือบรรพบุรุษของราชวงศ์และคนผู้นี้ก็แฝงตัวอยู่ในสำนักเพื่อแสวงหาความเป็นหนึ่งในโลกวรยุทธ์และเหล่าหวงก็ได้ใช้ตัวเองเพื่อเป็นข้อตกลงและในการประลองระหว่างเหล่าหวงและหวังเซียนจือก็เพื่อตรวจสอบว่าหวังเซียนจือนั้นมีจุดอ่อนอะไรบ้างแล้วเงื่อนไขก็คือสำนักหลงหูต้องคอยปกป้องหวงม่านเอ๋อแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็ถามเรื่องความปลอดภัยของหวงม่านเอ๋อนักพจน์เจ้าก็เลยบอกไปว่าไม่ต้องห่วงเพราะเขาได้รับหวงม่านเอ๋อเป็นลูกศิษย์แล้วและไม่ว่ายังไงก็จะต้องปกป้องอย่างลับๆอยู่แล้วและไม่ว่าต่อหน้าหรือว่าลับหลังนักพจน์เจ้าก็จะดูแลหวงม่านเอ๋อให้ดีแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็บอกนักพจน์เจ้าไปว่าไม่ว่าอย่างไงตัวเขาก็จะไม่ยอมให้หวงม่านเอ๋อไปที่สำนักหลงหูแต่ว่าหวงม่านเอ๋อได้เปิดประตูเข้ามาแล้วก็บอกไปว่าตัวเขานั้นยินดีไปที่สำนักหลงหูเมื่อนักพจน์เจ้าได้พบหวงม่านเอ๋อแล้วตัวเขาก็ดีใจมากเพราะว่าวิชาของเขานั้นจะได้ผู้สืบทอดแล้วแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้ไปส่งหวงม่านเอ๋อเพื่อออกเดินทางไปยังสำนักหลงหูแต่ก่อนที่หวงม่านเอ๋อจะไปสีเฟิงเหนียนก็ได้ขอเก็บปิ่นปักผมเพื่อเอาไว้ดูต่างหน้าและในขณะที่นักพจน์เจ้ากำลังจะขึ้นรถม้าม้าเร็วก็ได้มีหนังสือมาบอกว่าผลการต่อสู้ระหว่างเหล่าหวงและหวงเซียนจือนั่นก็คือเหล่าหวงได้หมดลมหายใจแล้วก็ตายบนกำแพงเมืองอู่ตี้แล้วหลังจากได้ใช้กระบี่เล่มที่เก้านั่นก็คือ หกพัน ลี้ที่สีเฟิงเหนียนนั้นเป็นคนตั้งชื่อนั่นเองและการต่อสู้ในครั้งนี้ก็สูสีมากจนหวังเซียนจือนั้นต้องใช้มือขวาออกมาแล้วก็ถูกเหล่าหวงทำให้แขนเสื้อขาดสีเฟิงเหนียนนั้นได้นำจดหมายมาอ่านดูอีกหลายรอบเพราะว่าตัวเขานั้นไม่เชื่อว่าเหล่าหวงนั้นจะตายเพราะว่าชื่อที่ลงเอาไว้นั่นคือหวงเก้ากระบี่ไม่ใช่เหล่าหวงแต่เจียงหนีก็บอกไปว่าคนทั่วไปก็มักรู้ชื่อเหล่าหวงในชื่อหวงเก้ากระบี่และนี่ก็ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้ายังไงสีเฟิงเหนียนก็กลับบ้านเถอะเพราะว่าน้องชายของเขาก็ไปสำนักหลงหูแล้วแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าตัวเขาน่าจะเรียนวรยุทธ์แล้วจากนั้นรุ่งเช้าสีเฟิงเหนียนก็ได้ไปหาเหล่าขุยเพราะว่าเขาต้องการเรียนวรยุทธ์แต่เหล่าขุยก็บอกสีเฟิงเหนียนไปว่าแค่สีเฟิงเหนียนเอ่ยคำเดียวก็สามารถฆ่าคนได้แล้วแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าตัวเขาน่าอยากลงมือเองและเป้าหมายก็คือการเอาชนะหวงเซียนจือและก็ชิงกระบี่ของเหล่าหวงคืนมาเหล่าขุยก็เลยบอกไปว่าหวังเซียนจือนั่นคือยอดฝีมืออันดับหนึ่งถ้าอย่างไงก็ให้สีเฟิงเหนียนนั้นไปหาเตียงนอนแล้วก็ฝันเอาดีกว่าแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็ยังคงยืนยันคำเดิมว่าเขาต้องการเรียนวรยุทธ์เหล่าขุยก็เลยให้สีเฟิงเหนียนชักดาบออกมาแล้วก็เอาก้อนหินนั้นวางไว้บนดาบและถ้าผ่านไปครึ่งชั่วยามก้อนหินยังไม่ตกถึงพื้นเหล่าขุยก็จะยอมสอนวิชาให้กับสีเฟิงเหนียน หลังจากที่ผ่านไปครึ่งชั่วยามแล้วสีเฟิงเหนียนก็ทำได้สำเร็จเหล่าขุยก็เลยยอมสอนเพลงดาบให้กับสีเฟิงเหนียนและเพลงดาบทั้งหมดก็มีสี่ท่าส่วนการฝึกก็คือฝึกการเหวี่ยงดาบท่าละ หนึ่งพัน ครั้งและระหว่างที่ทำการฝึกอยู่นั้นหงซีเซียวก็เดินเข้ามาแล้วก็บอกว่าหวังเซียนจือนั้นคือปีศาจที่อยู่ในใจของผู้ฝึกยุทธและไม่ว่าชาวยุทธคนไหนก็ยากที่จะก้าวผ่านไปแม้แต่หลี่ฉุนที่เป็นมือกระบี่แห่งยุคก็ยังถูกหวังเซียนจือตัดกระบี่ม้าโคไม้ด้วยนิ้วสองนิ้วและในระหว่างที่หงลี่เซียงนั้นพามอยู่นั้นสีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่านักพจน์เจ้าซีถวนต้องการประลองเพื่อแลกเปลี่ยนวิชากับนักพจน์หวังชงโหลเมื่อได้รู้ข่าวแล้วหงสีเซียวก็ได้นำข่าวไปบอกกับเจ้าสำนักส่วนเจ้าสำนักก็บอกไปว่าการแลกเปลี่ยนวิชาในครั้งนี้มันก็คือการท้าประลองถ้าชนะก็จะกลายเป็นศัตรูกับหลงหูแต่ถ้าเกิดแพ้ชื่อเสียงที่สั่งสมมาก็จะถูกทำลายลงและไม่ว่าจะชนะหรือว่าแพ้ก็ไม่เป็นผลดีต่อบูตึงทั้งหมดตัดไปที่สีเฟิงเหนียนเขาได้ถามเหล่าขุยไปว่าการฝึกของเขานั้นเป็นยังไงบ้างเหล่าขุยก็เลยบอกไปว่ายุ่งเหยิงไปหมดเหล่าขุยก็เลยเพิ่มการฝึกให้หนักขึ้นกว่าเดิมสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าดูไปแล้วคนอย่างเขาก็คงมีพรสวรรค์ไม่น้อยเพราะว่าถ้าเกิดว่าตัวเขานั้นไม่ได้เรื่องเหล่าขุยก็คงไปตั้งแต่สองเดือนแล้วเหล่าขุยก็เลยบอกไปว่าสีเฟิงเหนียนนั้นเกิดมาเพื่อฝึกวิชาดาบอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาก็ติดอยู่ที่ว่ากำลังภายในและก็ลมปราณจะทำยังไงดีสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าถ้างั้นก็ฝึกพร้อมกันไปเลยเหล่าขุยก็เลยบอกไปว่าถ้าฝึกนั้นฝึกได้แต่ว่ามันก็สายไปแล้วเพราะว่าการฝึกกำลังภายในนั้นต้องฝึกตั้งแต่อายุยังน้อยเพราะว่าลมปราณนั้นต้องใช้เวลาเพื่อฝึกแล้วก็สะสมแต่ว่าสีเฟิงเหนียนนั้นมาฝึกเอาในตอนนี้ดูไปแล้วก็คงตามคนอื่นได้ยากสีเฟิงเหนียนก็เลยถามว่างั้นมีวิธีลัดไหมเหล่าขุยก็เลยบอกไปว่าไม่มีแล้วและในชีวิตนี้สีเฟิงเหนียนก็เป็นศัตรูกับหวังเซียนจือไม่ได้แล้วเว้นแต่ว่าสีเฟิงเหนียนนั้นจะใช้ทัพอาชาเหล็กของเปยเหลียงเพื่อบุกไปยังเมืองอู่ตี้สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่างั้นพรุ่งนี้ตัวเขานั้นจะเพิ่มท่าฝึกเป็นท่าละ สองพัน ครั้งและจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้เปลี่ยนวิธีการฝึกใหม่ด้วยการขึ้นไปตัดสายน้ำแต่ในระหว่างที่ฝึกอยู่นั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้ถูกสายน้ำนั้นบาดมือเข้าแล้วจากนั้นหงสีเซียงก็เดินเข้ามาแล้วก็ถามว่าสีเฟิงเหนียนต้องการตัดสายน้ำเหรอสีเฟิงเหนียนก็เลยถามหงสีเซียงไปว่าแล้วหงสีเซียงล่ะตัดได้ไหมหงสีเซียงก็เลยบอกไปว่าตัวเขาก็ตัดไม่ได้แต่ว่าอย่างน้อยมือเขาก็ไม่โดนบาดแล้วจากนั้นหงสีเซียงก็โชว์การตัดสายน้ำให้ดูแล้วจากนั้นก็เอาตำรายุทธให้กับสีเฟิงเหนียนไว้อ่านแล้วจากนั้นตกเย็นสีเฟิงเหนียนก็ได้กลับมาที่พักและในระหว่างที่นอนอยู่นั้นสีเฟิงเหนียนก็บอกเจียงหนีไปว่าถ้าในอนาคตตัวเขานั้นเจอความยากลำบากก็ให้เจียงหนีรับปากว่าจะหนีไปทันทีเจียงหนีก็เลยบอกไปว่าถ้าสีเฟิงเหนียนนั้นกำลังจะตายนางก็จะใช้ตาเทพเพื่อแทงสีเฟิงเหนียนไปสองทีเพราะอย่างน้อยก็จะได้ไม่ต้องตายด้วยมือคนอื่น รุ่งเช้าสีเฟิงเหนียนก็ให้หงสีเซียงใช้ดาบตัดน้ำตกให้ดูอีกครั้งและคราวนี้สีเฟิงเหนียนก็สามารถใช้ดาบตัดน้ำตกได้แล้วและในเวลาว่างสีเฟิงเหนียนก็จะนำก้อนหินมาเหลาให้เป็นลูกหมากล้อมในระหว่างที่สีเฟิงเหนียนนั้นได้ทุ่มเทและก็ฝึกซ้อมเพลงดาบอย่างหนักส่วนเจียงหนีก็ได้ทุ่มเทเวลาเพื่อปลูกผักเช่นกันและแปลงผักแปลงนี้ก็เป็นของสิ่งเดียวที่เจียงหนีนั้นได้ครอบครองและระหว่างที่เจียงหนีได้ทำแปลงผักอยู่นั้นคนผู้หนึ่งก็ได้ปรากฏตัวขึ้นและนางก็มีชื่อว่าเจ้าเฟิงหยาและก็ยังมีฐานะเป็นองค์หญิงแห่งราชวงศ์หลีหยางและสาเหตุที่นางได้มาในครั้งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการมาหาสีเฟิงเหนียนและก็สีหลงเซียวแต่เมื่อเจียงหนีไม่ยอมตอบคำถามองค์หญิงก็เลยเหยียบแปลงผักของเจียงหนีจนเจียงหนีนั้นได้ผลักองค์หญิงองค์หญิงก็ได้บอกเจียงหนีไปว่าจะให้โอกาสเจียงหนีด้วยการสำนึกผิดแต่ว่าเจียงหนีก็ไม่ยอมเพราะว่าองค์หญิงนั้นเป็นคนเหยียบผักของนางองค์หญิงก็เลยสั่งให้องครักษ์นั้นทำลายแปลงผักของเจียงหนีซะเมื่อทำลายแปลงผักเสร็จแล้วองค์หญิงก็บอกให้เจียงหนีนั้นสำนึกผิดซะแต่ว่าเจียงหนีก็ยังไม่ยอมแล้วก็ไปหยิบดินมาปาใส่องค์หญิงองค์หญิงก็เลยสั่งให้ตบปากเจียงหนีจนกว่านางนั้นจะสำนึกผิดและในระหว่างนั้นเองสีเฟิงเหนียนก็ได้ปาดาบเข้ามาแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ได้หยิบผ้าขึ้นมาพันดาบติดกับมือเอาไว้เมื่อพันเสร็จแล้วสีเฟิงเหนียนก็ได้บอกให้องค์หญิงนั้นสำนึกผิดองค์หญิงก็เลยให้องครักษ์จัดการกับสีเฟิงเหนียนแต่ก็ถูกสีเฟิงเหนียนจัดการจนหมดคราวนี้ขันทีเฒ่าก็เลยต้องลงมือเองและก็สามารถจัดการกับสีเฟิงเหนียนได้อย่างง่ายดายเพราะว่าสีเฟิงเหนียนนั้นมีแต่วิชาดาบไม่มีกำลังภายในแต่ในขณะที่สีเฟิงเหนียนนั้นกำลังแย่เหล่าขุยก็ได้มาช่วยเอาไว้สีเฟิงเหนียนก็เลยถามเหล่าขุยไปว่าเอาชนะได้หรือไม่เหล่าขุยก็เลยบอกไปว่าแน่นอนแล้วจากนั้นเหล่าขุยก็จัดการกับองครักษ์แล้วก็จับตัวขันทีเฒ่าเอาไว้สีเฟิงเหนียนได้เรียกเงินค่าเสียหายกับองค์หญิงเป็นจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งพัน ตำลึงแต่ว่าองค์หญิงนั้นไม่มีจ่ายสีเฟิงเหนียนก็เลยให้จ่ายเป็นไข่มุกที่อยู่ในมือแทนแล้วจากนั้นนักพจน์หวังชงโหลก็เดินเข้ามาเพื่อไกล่เกลี่ยเรื่องนี้องค์หญิงก็เลยบอกนักพจน์ไปว่าให้จัดการกับเหล่าขุยแต่นักพจน์หวังก็บอกไปว่าตัวเขานั้นมีฝีมือต่ำต้อยถ้าอย่างไงก็คงจัดการไม่ได้องค์หญิงก็เลยบอกไปว่าหรือว่านักพจน์หวังต้องการให้สำนักบูตึงนั้นล่มสลายนักพจน์หวังก็เลยบอกไปว่าตัวเขานั้นยินดีจ่ายค่าเสียหายให้กับองค์หญิงสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าถ้างั้นก็ให้องค์หญิงนั้นทำหลักฐานการกู้ยืมเงินองค์หญิงก็เลยปาไข่มุกให้กับสีเฟิงเหนียนเพื่อชดใช้ค่าเสียหายแต่ว่าสีเฟิงเหนียนก็บอกไปว่าไข่มุกหนึ่งลูกนั้นมีค่าแค่ห้าร้อยตำลึงเท่านั้นองค์หญิงก็เลยต้องยอมปาไข่มุกให้กับสีเฟิงเหนียนไปอีกลูกแต่ว่าเจียงหนีนั้นไม่เอาเพราะว่านางต้องการแปลงผักคืนมากกว่าเจียงหนีก็เลยปาไข่มุกกลับคืนไปองค์หญิงก็เลยให้ขันทีเฒ่านั้นทำลายไข่มุกทิ้งไปแล้วจากนั้นองค์หญิงก็ถามว่าสีหลงเซียวนั้นอยู่ที่ไหน สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าองค์หญิงนั้นแต่งงานกับตัวเขาไม่สำเร็จคราวนี้ก็ยังจะมาแต่งกับน้องชายเขาอีกเมื่อองค์หญิงได้ฟังก็ถึงกับโมโหแต่ว่านางก็ทำอะไรไม่ได้สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกองค์หญิงไปว่าตอนนี้น้องชายของเขาได้ไปที่เขาหลงหูแล้วและจากนั้นองค์หญิงก็ได้ลงเขาไปและสาเหตุที่องค์หญิงมาในครั้งนี้นั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการหยั่งเชิงดูว่าสีเฟิงเหนียนนั้นเป็นคนแบบไหนและตอนนี้องค์หญิงก็มั่นใจแล้วว่าสีเฟิงเหนียนนั้นเป็นแค่คนโง่เขลาคนหนึ่งเพราะว่าสีเฟิงเหนียนได้อาละวาดกับองค์หญิงเพียงเพราะต้องการปกป้องสาวใช้คนเดียวและนี่ก็เป็นเหตุผลที่องค์หญิงนั้นจงใจยั่วโมโหสีเฟิงเหนียนและต่อไปถ้าสีเฟิงเหนียนนั้นได้รับช่วงดูแลเป่ยเหลียงต่อคราวนี้ตระกูลสีก็คงจบสิ้นแล้วตัดมาที่สีเฟิงเหนียนเจียงหนีได้บอกไปว่าที่สีเฟิงเหนียนนั้นทำเป็นโมโหนั่นก็เป็นเพราะว่าต้องการให้องค์หญิงนั้นรู้ว่าตัวเขาเป็นคนวู่วามแล้วก็ปัญญาอ่อนคนหนึ่งสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าตัวเขานั้นไม่เจตนาจงใจแค่นิดเดียวเจียงหนีก็เลยลุ้นว่าสีเฟิงเหนียนนั้นจะพูดอะไรออกมาสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าตัวเขานั้นนิสัยไม่ดีเจียงหนีก็เลยบอกไปว่าถ้างั้นสีเฟิงเหนียนก็คงปัญญาอ่อนจริงๆแล้วจากนั้นสีเฟิงเหนียนก็ไปหานักพจน์หวังชงโหลนักพจน์หวังก็เลยบอกไปว่าสำนักบูตึงนั้นยินดีอยู่ใต้การปกครองของต้าเหลียงสีเฟิงเหนียนก็เลยถามไปว่าเพราะอะไรนักพจน์หวังก็เลยบอกไปว่าบูตึงนั้นอยู่ตรงกลางระหว่างเมืองหลวงและเป่ยเหลียงและสาเหตุที่บูตึงต้องสวามิภักดิ์เป่ยเหลียงนั่นก็เป็นเพราะว่าเพื่อความปลอดภัยของสำนักแล้วนักพจน์หวังก็ได้เล่าว่ายุทธภพนั้นได้แบ่งเป็นเก้าขั้นและขั้นที่สำคัญที่สุดก็คือขั้นหนึ่งที่เรียกว่าจตุรภพแล้วก็มีการแบ่งอีกสี่ระดับได้แก่จินกังและคนที่อยู่ในระดับนี้ก็คือเหล่าขุยต่อมาก็คือจือเสียนและคนที่อยู่ขั้นนี้ก็คือเหล่าหวังต่อมาก็คือเทียนเซียงและคนที่อยู่ขั้นนี้ก็คือหวังเซียนจือส่วนขั้นสุดท้ายก็คือตีเซียนและขั้นนี้ก็ยังไม่มีผู้ใดที่ฝึกสำเร็จสีเฟิงเหนียนก็เลยถามไปว่าทำไมนักพจน์หวังถึงได้เล่าเรื่องนี้ให้กับตัวเขาฟังนักพจน์หวังก็เลยบอกไปว่าตัวเขานั้นได้ยินว่าสีเฟิงเหนียนต้องการเดินทางไปยังเมืองอูตี้ถ้าเป็นแบบนั้นอย่างน้อยก็ควรไปอยู่ที่ขั้นจือเสียนซะก่อนและพรสวรรค์ของสีเฟิงเหนียนก็ไม่มีปัญหาแต่ปัญหาก็คือการเริ่มต้นที่ช้าไปหน่อยสีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าถ้างั้นตัวเขาก็จะฝึกไปเรื่อยๆนักพจน์หวังก็เลยบอกไปว่าวิชาต้าหวงถิงถึงแม้จะไม่ใช่วิชาที่สุดยอดที่สุดแต่ก็เรียกได้ว่าวิชานี้นั้นมีความพิเศษเป็นอย่างมากและวิชานี้ก็สามารถเปลี่ยนแกนกระดูกของสีเฟิงเหนียนได้และนอกจากความพิเศษนี้แล้ววิชานี้ก็ยังสามารถที่จะสละกำลังภายในให้กับคนที่อยากให้ได้และนี่ก็เรียกว่าการลำบากแทนผู้อื่นตัดมาที่องค์หญิงที่ได้แอบซุ่มดูอยู่นั้นองค์หญิงได้ถามหงสีเซียงไปว่าวิชาต้าหวงถิงมีผู้ใดที่ฝึกสำเร็จบ้างหงสีเซียงก็ได้บอกไปว่าคนที่ฝึกวิชานี้สำเร็จมีแค่เจ้าสำนักนั่นก็คือนักพจน์หวังชงโหลเท่านั้นส่วนคนที่สามารถรับพลังได้ก็สามารถจะรับพลังได้แค่ หกถึงเจ็ด ส่วนเท่านั้นส่วนสีเฟิงเหนียนก็ได้ถามนักพจน์หวังไปว่า นักพจน์หวังนั้นจะถ่ายทอดวิชาต้าหวงถิงให้กับเขาเหรอ นักพจน์หวังก็บอกไปว่าใช่ และเมื่อเสียพลังไปแล้ว นักพจน์หวังก็จะอยู่ได้อีกไม่นาน สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกว่านักพจน์หวังนั้นเสียสติไปแล้ว นักพจน์หวังก็เลยบอกไปว่าที่เขาทำไปนั่นก็เป็นเพราะว่าตัวเขาต้องการทำเพื่อบูตึง เพราะถ้าอยู่ภายใต้เป่ยเหลียง บูตึงก็จะคงอยู่ไปได้อีกนาน สีเฟิงเหนียนก็เลยบอกไปว่าแล้วใครน่าจะเชื่อ นักพจน์หวังก็เลยบอกไปว่าไม่จำเป็น ขอแค่มีคนเห็นก็พอแล้ว แล้วจากนั้นนักพจน์หวังก็ถ่ายทอดวิชาต้าหวงถิงให้กับสีเฟิงเหนียน และคนที่ได้เห็นเหตุการณ์นี้ก็คือเจ้าเฟิงหยา องค์หญิงแห่งราชวงศ์หลีหยาง ที่นักพจน์หวังนั้นให้หงสีเซียงนั้นพามา เมื่อสีเฟิงเหนียนได้รับพลังไปแล้ว ภาพในอดีตก็ได้ปรากฏขึ้นมากมาย
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และตอนนี้แอดมินมีระบบสมาชิกแล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถสนับสนุนแอดมินได้ โดยกดปุ่มสมัครที่ด้านล่างวิดีโอนี้ เพื่อเป็นแรงสนับสนุนให้แอดมินพัฒนาและทำคลิปออกมาอีกเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ